สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ รหัสนี้กันนะคะ รหัสนี้เสี่ยงคุกนะคะ พอดีได้วันเดือนปีเกิดมาแล้วก็ถอดรหัสมาแล้วได้ห้าหกหนึ่ง นะ รหัสห้าหกหนึ่ง อ่าก็คือที่เป็นข่าวกันดังๆตอนนี้แหละนะ อ่า ซี อี โอ อะไรนี่แหละ คือเขาเกิดวันพฤหัสแต่พฤหัสก็ตกพยายะนะ พยะหมายถึงโรคประจำตัวก็ได้นะทีนี้ปีนี้เขาอายุสี่สิบเนี่ยแต่ว่าเขาเลยมาแล้วแหละต่อไปนี้ก็จะตรงนี้สี่สิบเรื่องมันยืดเยื้อจริงๆมันเกิดเรื่องมาสักพักหนึ่งแล้ว นะมันยืดเยื้อเพราะดาวเสาร์ดาวเสาร์ทำอะไรมันจะยืดมันจะช้าจริงๆแล้วมันต้องตั้งแต่ต้นปีมันต้องมีเรื่องมาตั้งแต่ต้นปีปีที่แล้วนี่มันมีมีปัญหาอยู่แล้วพอมาปีนี้มันต้องจบเพราะว่าความลับจะถูกเปิดเผยทำตัวลับๆก็คือความลับพยายะอ่านว่าความลับนะความลับก็ได้ความเจ็บป่วยก็ได้ความผิดหวังนะ ทีนี้ยืดเยื้อมาจนถึง <coughs> เขาจะไปตรงนี้แล้ว เขาจะไปตรงที่ว่ามีคำว่า ใหม่เปลี่ยนแปลงเห็นไหมทีนี้ปีที่ผ่านมาปีที่แล้วนี่แหละปัญหาเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้ว <coughs> คนนี้ดวงของเขานะบริวารดีมากนะเนี่ยบริวารเขาอยู่ฐานสิบหกมงคลโสรสแล้วก็ชนเงินทองแปลว่าคนนี้ทำอะไรก็แล้วแต่อาศัยบริวารดีที่สุดเพราะบริวารชนเงินทองและชนดาวอุปถัมภ์บริเกิดมาเหมือนเป็นคนมีบุญที่มีบริวารหาเงินให้ใช้ หาเงินให้ใช้ <coughs> หาเงินหาทองให้ใช้ แต่ที่ผ่านมาเขาก็เดือดร้อนเพราะบริวารนะมีคำว่าบริวารแปลว่ามีปัญหากัน มีปัญหากับบริวารเห็นไหมปัญหาคืออริมีปัญหากับบริวารเรื่องเงินเงินทองทองนะนี่คือก่อนสาเหตุนะสาเหตุที่วันนี้มาจนถึงวันนี้มีมาตั้งแต่ปีที่แล้วเขามีปัญหากับบริวารคือปัญหาภายในพอมาวันนี้ปีนี้ปีหกเจ็ดมีคำว่าพายยะพายะแปลว่าความลับถูกเปิดเผย แล้วความลับ มาจากใครก็มาจากบริวารนั่นแหละเพราะว่าดาวเสาร์แปลว่าเขามีศัตรูเป็นบริวารและบริวารของเขานั่นแหละคือหักหลังเขา ทีนี้ความว่าถ้ามีความลับความลับจะถูกเปิดเผยนะนี่คือถูกเปิดเผยแล้วในปีนี้ช่วงโดยเฉพาะเดือนตุลาเนี่ยเดือนตุลาเลขห้าวันนี้ความลับถูกเปิดเผยแล้วนะทีนี้ ถ้าก่อนหน้านี้เช็คดวงปั๊บเราจะบอกว่าคุณระวังนะคุณต้องไม่อยู่บ้านนะคุณต้องเปลี่ยนที่หลับที่นอนนะหรือย้ายไปอยู่ที่ใหม่ที่ไหนสักที่เปลี่ยนแปลงที่นอนชนะเพราะว่าคุณจะมีโอกาสเปลี่ยนที่นอน มีคำว่าเปลี่ยนที่นอนคือไปนอนที่ใหม่นะ <laughs> นะมันมีคำว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเปลี่ยนแปลงเรื่องที่หลับที่นอนที่อยู่อาศัยมีคำว่าเปลี่ยนทีนี้แต่ถ้าเขาติดคุกดูแล้วไม่นานนะเพราะว่ามันสิ้นมาตรงนี้ก็เขาจะ ไปถึงดาวเปลี่ยนแปลงแล้วนะเนี่ยพฤษภาเขาเข้าวันเกิดแต่พฤษภาแปลว่าก็ติดไม่นานก็ออกนะเปลี่ยนที่นอนได้ไม่นานก็ นาวังอยู่ตรงนี้คือออกนะออก ย้ายหรือออกก็แปลว่าถ้าเขาติดคุกเขาก็ต้องออกเร็วออกเร็วติดแป๊บเดียวถ้าติดคุกติดแป๊บเดียวนะเพราะว่าดาวบริวารเขาเด่นก็หมายถึงว่าต้องมีบริวารที่ดีก็เยอะ อ่าที่เขาไม่ดีก็คือเป็นศัตรูกัน นั่นคือมีเรื่องกัน <coughs> นะแปลว่าติดคุกแต่ติดไม่นานนะมีเสี่ยงคุกแต่ แต่ไม่นาน <coughs> เพราะว่าดาวพฤหัสเขาเสียดาวพฤหัสเป็นคู่พระคู่โจรนะเพราะว่าดาวพฤหัสคือดาวครูดาวผู้บริสุทธิ์แต่ไปอยู่ดาวเสาร์ก็เลยแปลว่า บุญก็ทำ กรรมก็ทำนะดวงคนนี้เป็นคนที่ทำบุญก็ชอบทำบุญแต่ว่า ทำอะไรผิดๆย่อมง่ายเพราะเขามีราหูนำหน้าราหูแปลว่ากล้ากล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะเสี่ยงนะ เนี่ยคนนี้ นี่คือดวงแล้วก็พอนับทักษานับทักษาปั๊บเขาอายุสี่สิบ นับไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ก็ตกอยู่ตรงนี้เดชบริวารอายุเดชเดชเป็นกาลีเดชเป็นกาลีที่เคยสอนทักษาไปแล้วเดชเป็นกาลีแปลว่าจะเสียชื่อเสียงและหมดอำนาจอ่าที่เคยเคยทำคลิปอ่าเรื่องบริอ่าเรื่องทักษาไปแล้วเนาะ พอเดชเป็นกาลีปั๊บจะหมดอำนาจและจะเสียชื่อเสียงเนี่ยปีนี้ปีนี้เขาชนคำว่า เดชเป็นกาลีอ่านะก็ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องมันก็จะ ใหญ่และบานปลายได้ต่อให้ไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นหัวหน้าอยู่ก็ถูกปลดได้นะเพราะว่าเดชเป็นกาลี อ่าทีนี้ การเงินมันก็ยังมีเหลือเยอะนะพอนับไปข้างหน้าเนี่ยตรงอายุสี่สิบสองตรงนี้ยังมีเงินอีกเยอะอ่าไม่รู้ไปซ่อนไว้ตรงไหนนะเนี่ยเงินเยอะเงินยังมีอีกเยอะ อืม ทั้งมีคำว่ารถเงินทองเงินทองคือรถแหละ ยังมีอีกเยอะนะแปลว่าพอเปลี่ยนแปลงชีวิตพอออกมาเขาก็ยังมีเงินที่จะใช้อีกเยอะอืมเพราะว่าดาวการเงินของเขามันเป็นดาว ได้มาจากง่ายง่ายฟุกฟุกเห็นไหมอาจารย์เคยเคยสอนเรื่องดาวมาแล้วว่า ดาวสิบสี่จะได้แบบเหนื่อยเหนื่อยต่อสู้ดาวสิบหกคือฟุกฟุกอืมที่บอกว่าฟุกก็คือซื้อถูกขายแพงหรือได้อะไรฟุกฟุกง่ายๆคนนี้ไม่ ไม่ต้องดิ้นรนต่อสู้อะไรเลยได้มาง่ายๆฟุกฟุกแถมคนอื่นทำให้ด้วยอืมนะ นะแต่ว่าก็มีสิทธิ์ที่จะถ้าเขาเช็ค ตรงนี้ต้องหยุดพอมาถึงตรงนี้ต้องหยุดนะ หยุดไปก่อนเลยนะแล้วเขาจะได้ไม่มีเรื่องมีราว นะจ้ะ จ้านะสวัสดีจ้า